สวัสดีครับ นะครับ ผมได้มาตรวจสอบน้ำครับ เนี่ย ของผลงานเมื่อคืนครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูครับ เนี่ย สตาร์ทเรียบร้อยครับ ครับ ตายแล้ว ฮะ เนี่ย ถึงแล้ว เจ็บ เขาด้วย นะ เนี่ยนะครับ ผลงานเมื่อคืนครับเนี่ย ตอนนี้ที่ผมเดินมาก็ยังถึงหัวเข่าแล้วครับตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้ยังถึงหัวเข่าแล้วครับตอนนี้ ผลงานครับ ผลงานเมื่อคืนครับ ไม่ใช่ภัยพิบัติครับ อุทกภัยครับ ตอนนี้ครับ ธรรมชาติครับ เนี่ย ดูเลยครับ เนี่ย ให้พี่น้องได้ดูเนี่ย ก็จะมีบ้านเรือนที่ว่ายังอยู่ข้างใน ออกไม่ได้ก็มี ที่ว่าผมไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ครับ เนี่ยดูครับ เนี่ย ตอนนี้ครับ มีบ้านหลังนี้ครับที่พังครับ ก็ต้อง น้ำแล้งก็ต้องเข้ามาช่วยกันอีกครับเนี่ย ที่มีไฟอยู่เนี่ยนะ นั่นคือบ้านที่พังครับ น้ำพัดจนพังนะครับตอนนี้ เนี่ย ผมให้พี่น้องได้ดูเนี่ย ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ผมก็ได้ช่วยชาวบ้านไปเอาแกะไฟ แกะสายไฟจากหม้อไฟครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายครับเนี่ย อันนี้ก็เลยเดินกลับมาอีกที่ครับ ครับ ตรวจสอบไปเรื่อยๆ ครับ ฮะ เออ
Orang meeting 83 ya.